สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 4-8 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ
วันที่ 5 ตุลาคม 2564 เวลา 9:30 น.นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมมอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมส.นิคมจันทรวิทุล ชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยนายกนพิษประดับการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมรับทราบนโยบายผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom ในการนี้อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้มอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการ คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ โดยยึด 3 แนวทาง คือ สารงานต่อ ก่องานเพิ่ม เติมงานใหม่ และมีนโยบายเร่งด่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานเพื่อมุ่งสู่เทียร์ 1 โดยสารงานต่อหมายถึง งานโครงการที่ทำแล้วมีผลกระทบเชิงบวกต่อองค์กรและประชาชนให้ทำต่อไป ก่องานเพิ่มหมายถึง การพัฒนาต่อยอดงานโครงการเดิมที่เคยทำมาให้ต่อเนื่องมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น เติมงานใหม่ หมายถึง งานโครงการที่เป็นงานใหม่เพื่อเติมเต็มศักยภาพของบุคลากร องค์กร การบริหารจัดการ การให้บริการ การขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในวันเดียวกันเวลา 13 นาฬิกา นายกันตพิษประดับการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำเดือนตุลาคม 2564 เพื่อมอบหมายภารกิจ ตัวชี้วัด แนวทางการปฏิบัติราชการ การใช้จ่ายงบประมาณ และการเตรียมจัดทำแผนปฏิบัติงานในปีงบประมาณ 2565 ซึ่งมีข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง วันที่ 7 ตุลาคม 2564 นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมกับคณะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม โดยนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช บรรยายสรุปการบริหารจัดการน้ำ ณ บริเวณสะพานคลองหน้าเมือง จุดตั้งเครื่องสูบน้ำ ถนนพัฒนาการคูขวาง ตำบลปากนคร และจุดยูเทิร์นที่ 1 ถนนพุทธภูมิ ด้านถนนเลียบทางรถไฟ ตำบลโพเสด็จ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช พร้อมทั้งได้ตรวจเยี่ยมศูนย์ดิจิตอลชุมชน ตำบลมะม่วงสองต้น และเยี่ยมชมสินค้าพื้นเมือง พบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนกลุ่มแรงงานนอกระบบ ผู้ประกอบอาชีพอิสระ และอาสาสมัครแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งอาสาสมัครแรงงานเป็นฟันเฟืองสำคัญในการนำภารกิจกระทรวงแรงงานไปสู่ประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนมีงานทำ มีทักษะฝีมือ มีอาชีพ มีรายได้ ได้รับการคุ้มครอง และมีหลักประกันทางสังคมที่ยั่งยืน วันที่ 8 ตุลาคม 2564 นายกันตพิช ประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนางสาวปัญญาแหวนวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมการตรวจประเมินมาตรการป้องกันควบคุมโรคสำหรับสถานประกอบกิจการโรงงาน ออนไซต์ กับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจเยี่ยมการดำเนินการมาตรการป้องกันและควบคุมโรคสำหรับสถานประกอบกิจการโรงงาน เพื่อเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และให้คำปรึกษาแนะนำแบบ coaching หรือ training มาตรการ Bubble and Seal ในสถานประกอบกิจการในพื้นที่ตำบลนาทรายและตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ประกอบกิจการแปรรูปไม้ยางพาราและผลิตคอนกรีตผสมเสร็จ มีลูกจ้างจำนวน 319 คน เป็นลูกจ้างสัญชาติไทย 305 คน สัญชาติพม่า 14 คน มีที่พักอาศัยให้กับลูกจ้างได้พักอาศัยในบริเวณโรงงาน ซึ่งพนักงานทั้งหมดของบริษัทได้รับการฉีดวัคซีนแต่ยังไม่ครบทุกคน การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชในสัปดาห์นี้ ลูกจ้างยื่นคำร้องเรียกรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินจำนวน 6 ราย เป็นค่าจ้าง 210,236 บาท ค่าชดเชย 60,000 บาท ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า 8,750 บาท ค่าล่วงเวลาในการทำงาน 4,560 บาท ค่าทำงานในวันหยุด 1,600 บาท ค่าล่วงเวลาในวันหยุด 180 บาท ค่าจ้างวันลาป่วย 1,280 บาท ค่าจ้างในวันลากิจ 640 บาท ทั้งนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด